กุ้งก้ามกรามกับกุ้งฝอยแตกต่างกันยังไง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเนอแม่ค้าขายลูกพันปลา เจ้าของร้านบุญล้อมพันปลา ตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ตอนนี้นะคะเรามีกุ้งก้ามกรามกับกุ้งฝอยอยู่ในมือแล้วสองอย่างนะคะ ที่เราสังเกตด้วยตาเปล่าที่เรามองเห็นเลยนะ วันนี้เราจะพูดแบบที่เราสังเกตเองเลยนะคะเพื่อนๆก็คือว่ากุ้งฝอยนะคะก็คือตัวบนนะคะ หัวเขาจะเป็นสีเขียวๆค่ะ ส่วนกุ้งก้ามกรามนะคะ ตรงหัวเขานะคะ จะเป็นสีดำๆนะคะ อุ้ย <laughs> โอ้ยกุ้งหาย อ่ะแล้วทีนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดกันนะคะ อันดับแรกเลยค่ะก็คือกรีของกุ้งก้ามกรามนะคะเขาจะยาวแล้วก็เป็นเหมือนนิ้วชี้เรานะคะเพื่อนๆอ่าตรงนี้นะ ตรงกรีนะคะ เราอะเรียกเองว่าหงอน อ่าจะเห็นว่ากรีของเขาจะเป็นยาวๆเอ็นๆแบบนี้แต่เราจะจับกรีกุ้งฝอยให้เพื่อนๆดูค่ะ ส่วนกุ้งฝอยนะคะ กรีเขาจะสั้นๆนะคะ เห็นเห็นไหมเอ่ยนี่อ่า อันนี้นะคะก็คือกรีกุ้งฝอย ส่วนอันนี้คือกรีกุ้งก้ามกรามนะคะ แล้วอันนี้ที่เราสังเกตอีกเนาะ สังเกตว่ากุ้งก้ามกรามอะค่ะ เขาจะมีเส้นข้างๆหัวมาเป็นยาวๆแบบนี้ เนี่ยค่ะ เส้นข้างหัวเขาจะยาวๆแบบนี้นะคะ ส่วนกุ้งฝอยนะคะเขาจะมีเส้นข้างหัวประมาณเส้นเดียวนะคะ หรือว่าเป็นเส้นตัดลงนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ที่เราสังเกตง่าย ๆนะคะ เนาะ โอเคค่ะ ถ้าใครไปซื้อกุ้งก้ามกรามนะคะ แล้วสงสัยว่าใช่กุ้งฝอยไหมก็อย่าลืมดูตรงกรีเขาตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยตรงนี้จะกรีสั้นตัวนี้จะกรียาวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย